คนจะตกงานถึง 70% เพราะฉะนั้นคนที่ไหวตัวทันนะคะก็มาทำ pageqq นะคะ
pageqq อนาคตเนี่ยมันจะไม่ได้เป็นแค่โพสต์อ่ะ จริงๆแล้วถ้าเกิดว่าใครมองแผนมันออกอ่ะมันไม่ใช่แค่โพสต์แต่เวลาผมพูดเริ่มแรกเนี่ยให้เข้าใจง่ายที่สุดอ่ะเรานำเสนอเรื่องโพสต์ก่อนนะครับในอนาคตอ่ะเราจะเป็นเหมือนโซเชียลในแบบ ของเราเองอ่ะในความที่แบบไม่เหมือนใครอ่ะมันจะมีการค้าขายกันบนนั้นมันจะเป็นการค้าขายเสรีมันจะคือมันจะเป็นอะไร community อ่ะมันจะคือสังคมบนนั้นอ่ะแล้วมันจะคือการสื่อสาร มันเขาเรียกอะไรมันเป็นการเชื่อมต่อสมาชิกกับคนทั้งโลก
มันเขาเรียกว่าเป็น ศูนย์กลางออนไล
ศูนย์กลาง
น์ทุกอย่างอะค่ะคือเราไม่ขาดเราจะไม่ขาดอะไรเลย
อ่ะ จะไม่ขาดคำว่าออนไลน์อะไรในนั้นเลยอ่ะ
นะคะซื้อขายมีการประมูลจะซื้อขายก็ได้ประมูลนะคะหรือแม้กระทั่งปกติเราจะไปวางขายสินค้าที่
นะครับ
eBay หรืออะไรเงี้ยนะคะถ้าเราขายได้ขายไม่ได้เราก็ต้องเสียค่าวางแต่ของ PayPal เนี่ยให้วางขายฟรีนะคะ
เพย์พาว
ของโทษผิด
อ๋อ
ของ pageqq
ครับครับครับ
งงเนาะ
อันนี้ผมเข้าใจว่าเป็นมุกของคุณมาริสาเขา เป็นมุกใช่เป็นมุก
มุกเยอะ
ต่อครับ
ก็คือเมื่อกี้พูดถึง
พูดถึงค่าธรรมเนียมวางขายเพย์ไม่ใช่นะเพ
PayPal เพราะว่ามันค่าธรรมเนียมการคือสมมุติว่าเพจมาวางบน
QQ
pageqq ขายไม่ได้ก็ไม่ต้องเสียตังค์ขายได้ค่อยเสียตังค์ นะคะแฟร์ไหมคะ
กำลังจะบอกว่าตบมือเลย
ถ้าใครอยากเสียตังค์ก็ ไปขายบน
ที่อื่น
อะไรนะอาลีบาบา ที่อื่นนะคะถ้าอยากเสียตังค์ไปขายที่อื่นนะคะเพราะฉะนั้นก็คือธุรกิจ
อย่าเสียตังค์ไปขายที่อื่น
pageqq มีแต่ ได้กับ ได้มากกว่า
เมื่อกี้ก็เลทวิวออกเมื่อเช้านี้มีใครรู้บ้างว่าเลทวิวออกแล้ว
เรทวิวเดือนนี้ก็ชู
โอเคทีนี้
เรทวิวสูงมากเลย
มีคนมาถามว่า Official Line เดี๋ยวผมจะบอกนิดนึง เฮ้ยทำได้เท่าไหร่อ่ะ300กว่าบาทคือตีเขาคูณมาแล้วไงตีเงินออกมาแล้วเขาได้300กว่าบาทคือเขาเพิ่งทำอาทิตย์แรกยังไม่ได้ ค่าสมัครคืนเลย ผมก็เลยตอบไปสั้นๆว่าพี่รู้ไหมว่าไอ้300 บาทแต่พี่ได้ทั้งชีวิต หรือว่าพี่เอาเงิน 1,000 บาทไปลงทุนที่ไปลงทุนตลาดหุ้นได้ปีหนึ่งถึง 15% ต่อปีหรือเปล่า พี่ซื้อทองคำปีหนึ่งถึง 20% ต่อปีหรือเปล่า แล้วเขาบอกว่าจะทำไงให้ได้เรื่องงั้นพี่โพสไปเรื่อยๆผมไม่ได้โพสต์งั้นพี่ก็โพสไปเรื่อยๆ แต่ว่าคนมีแชทพี่ก็แชทคุยกันคุณตัวทีพี่ก็ใช้ไป
จริงๆอยากจะบอกว่า เมื่อกี้ห้องนู้นนะคะเขาก็จะมีเหมือนเรื่องรางวัลใช่ไหมคะ
ครับ
top view 1 2 3 4นะคะคือ หมายสับไปแอบดูนะคะของคนที่ได้ที่ อยู่ใกล้กันไม่ได้ อยู่
ครับ
คนที่ได้ที่หนึ่ง ใช่ไหมว่าเขาโพสอะไร คนที่ได้ที่หนึ่งเขาโพสอะไรคนที่ได้ที่สองเขาโพสอะไรเราก็เลยเข้าไปดู list ของเขาอะค่ะคือคนที่ได้ที่หนึ่งเนี่ยไม่รู้อยู่ในห้องนี้หรือเปล่า ไม่อยู่ใช่ไหมคะ
ไม่อยู่ครับ
คุณคือจะนินทาไม่ใช่อะไร
เขาได้100 คิวแล้วเขากลับแล้วฮะ
เอาได้
ได้รางวัล100 คิว
คือเขาก็ลงส่วนใหญ่ก็จะลงอยู่เรื่องแสดงว่าเขาเป็นคนรักฟุตบอลมาก มีแต่เรื่องฟุตบอลทั้งนั้นเลยฟุตบอลไทยเวียดนามมาเลอะไรอย่างเงี้ยนะคะคอมเมนต์เขาอะไรเงี้ยก็จะมีหลักแต่ละอันแต่ละอันโหแบบหลายๆหมื่นหลายๆหมื่นรวมๆกันเป็น700,000กว่าวิวนะคะ700,000กว่าวิวเพราะอันนี้คือเรื่องเกี่ยวกับฟุตบอลนะคะมีอยู่ช่วงหนึ่งเดือนแรกนี่คือคนใบ้หวยก็ได้ตอนนี้ก็คนไปใบ้กันใหญ่เลย ตอนนี้มาเรื่องฟุตบอล
คือตลาดมันในนี่ฮะล้น
ตลาดวายใช่ไหม
ตลาดวาย
แล้วก็ ของ อันดับสองเนี่ยของคุณธีรชัย
พอโพสเรื่องหวยดีแล้วก็หวยหวยหวยตลาดเลยวายเลย
ของคุณธีรชัยเนี่ยจะ โพสต์หนึ่งเนี่ยเขาลงหลายอันแต่มีอยู่อันนึงเขาได้โพสต์เดียวได้300,000กว่าวิว โพสต์เดียวได้300,000กว่าวิวนะคะ 300,000
โพสอื่นนะครับ
โพสต์อื่นก็จะมีหลักร้อยหรือศูนย์ก็มีโพสต์บางอันก็ศูนย์ก็มีหนึ่งก็มีหรือหลักร้อยหลักพันแต่ว่าโพสต์ที่ได้เยอะๆนะคะสังเกตดูจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ เรื่องการทำมาหากินเรื่องทำยังไงประสบผลสำเร็จในชีวิตอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ว่าคือโพสต์หัวข้อเขาก็จะบอกว่าถ้า ไม่อ่านข้อความเหล่านี้ที่จะลงไปเนี่ย คุณพลาดอย่างแรง คนก็เลยกลัวมันก็เลยต้องแบบต้อง นะคะหรือว่าของคุณจิ๊บใช่ไหมคะของคุณจิ๊บว่าที่เคยเป็นแชมป์โพสต์ก็แค่โพสต์เดียวเป็นแม่บ้าน
เดือนที่แล้ว
โพสต์เดียวนะคะที่ว่า อะไรนะคะ
7 ล้านวิวภายใน 24 ชั่วโมง
7 ล้านวิวภายใน24 ชั่วโมงอย่างเนี้ยตอนนั้นแต่ตอนนี้ก็ซาลงแล้วนั่นแหละค่ะเดือนแรก400,000กว่าวิวเดือนที่2โพสต์เดียวนะเดือนที่2 700,000กว่าวิวเดือนที่3 900,000กว่าวิวโพสต์อันเดียวโพสต์เดียวเองค่ะเพราะว่า คือเราไม่รู้หรอกเราพยายามแชร์ไปแบบธรรมชาตินะคะ คือคุณโอมก็ไปดูก็เจอว่า คุณอะไรนะวูดดี้เกิดมาคุย เอาโพสต์คุณจิ๊บเนี่ยไปแชร์ต่อซึ่งจริงๆแล้วคุณวูดดี้เขาคงไม่ได้สนใจ pageqq ข้างล่างหรอกเขาสนใจ
เนื้อหามัน
เนื้อหาเขาก็เลยไปแชร์
เห็นเป็นประโยชน์แล้วแชร์ต่อทีนี้ยอดวิวก็หึ่มเลย
ทีนี้ คุณวูดดี้เนี่ย แก มี outsource ที่พยายามที่ศึกษาใช่ไหมคะว่า ใครที่เป็นผู้ทรงอิทธิพลที่สุดบนโลกออนไลน์ที่เป็นสื่อที่ทรงอิทธิพลที่สุดคือใครรู้ไหมคะ
ไม่ใช่เรานะครับ
ไม่ใช่เรา หมายถึงสื่อมวลชนก็คือ คุณวูดดี้ค่ะเกิดมาคุยเนี่ยนะแต่ก่อนนี้อาจจะเป็นคุณสรยุทธ์ใช่ไหมคะ
สรยุทธ์
สรยุทธ์พูดไม่ถูก นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย